สวัสดีค่ะชาวชนะค่ะนี่เป็นเกม sakuraschoolsimulator ค่ะ นี่เราจะมาทำ มาทำ เป็นคนที่ดูนั่นเองไปเริ่มกันเลย อืม วันนี้ตื่นมาเร็วเพราะฉันจะขึ้นมาดูโทรศัพท์ ต้องแต่งตัวถึงขนาดนี้ด้วยเหรอนี่ ชุดที่ฉันจะแต่งนี่ก็เป็นชุดนี้กำลัง นะฉันออกไปดูข้างนอกดีกว่าแต่จะดูโทรศัพท์ไปด้วย อืม อันนี้มันใช่ได้แบบนี้เนี่ย โอ้นี่ใช้ได้เลย โอเค นี่ เราแอบปิด อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ เฮ้ยอันนี้ก็ใช้ได้เอ้ยวิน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 เออโอ้ย ผัดอีกเออใช้ได้เนาะอุ้ย ทำตันเอ้ยผัดอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหคนอยากตัดอันนั้นเลยอย่าดื่มฟรีนิดหน่อยเลย โอ้โห ขนาดขับรถยังดู เฮ้ยยังไม่เปลี่ยนสีรถเลยสมมติว่านี่คือรถเรา ทำได้ไงอ่ะ เออ มันทำได้ยังไง เฮ้ยไปซ่อมรถก่อนดีกว่าเดี๋ยวรถผ่าน ชนคนอื่นแล้วเนี่ยเออ ยังว่าอยู่ไม่รถลอยได้ สาม โอ้ยรถต้นรถดำอีกตัน เฮ้ยสนุกเนาะเออสนุกมากเลย ก็จะดูแบบนี้ทั้งวันทั้งคืนไม่หยุด โอ้ย แล้วนะจี้ มาปุ๊บ ก็เอาเรื่องเลยนะเนี่ยโอ้ ไปแล้วนะไม่มาเอง ซื้อของก่อนดีกว่า จอดรถก็ไม่ดี เอออันนี้ไม่ตลดให้ชุดเหรอโอเคให้มันเขาให้ชุด อืมเขาให้โชดใช่ไหมนี่ นี่นี่เขาให้โชด อืม อืม อืมเขาให้โชดอืม อืมเขาบอกให้เรียนมวยด้วย อะไรเนี่ยโอ้ สงสัยมีคนมาเจอจีมาแล้ว อืมคนแบบนี้เขาก็ต้องมาแรงสิครับอ่ะ อืม อืมฟูจินเคสเหรอ เขาบอกว่าให้เตะฝั่งนี้บ้าง อาหารแมวเหรอ อ๋อนี่ไงช่องอาหารแมวนี่ช่องสอนนำเลย อืมอืม แล้วมันจะทำไมอ่ะทำหน้าแบบนั้นทำไม ทำหน้าแบบนั้นทำไม ล่ะ เออฉันโกรธเออไม่ทำอะไรให้เลย ไปแล้วนะฉัน ฉันอบหลุมก็ได้ แค่นี้เองอบหลุม คนอย่างนี้ คิดไม่ถูกเลย อืม อืมคนอย่างนี้เนี่ย มันต้องเจอ <laughs> โอ้ยแค่นี้เอไม่สนต้องกรีดเลย เออสินี่ ฉันไม่เป็นเด็กเลี้ยงฟาร์มหรอล่ะ อ๋อ อ๋อ โอ้ยค่ารถยิ่งซ่อมแพงอยู่เนี่ย อืม ทำไมโยโซเซอ้าวฉันขอดูนะ โอ้ยเกิดจุดไม่ทันเลย ที่หลังเนี่ยฉันจะดูแล้วก็เล่น เล่นจะเล่น และก็ดูทานด้วย จำไว้นะโอ้ยโอ้ยเกือบเลยชนรถนั้นเลยอ่ะค่าแพงด้วยละสิ อันนี้ฮะโอ้ยโอ้ทำไมเนี่ยค่ารถก็แพงด้วยสิ เฮ้ยอันนี้มันสนุกนะ หัวเจ้าขอเนย ขอเลยเถอะห้ามดูโทรศัพท์ตอนเล่น ได้เงินมาแล้วก็ทำเป็นตัวเองอวดรวยเลยนะเนี่ย โอ๊ยทำไมมันไม่มีเสียงอ่ะ แบบ โอ้ยได้ยินเสียงมาแล้ว อืม ซ่อมรถเลยพี่ ก็อย่าดูโทรศัพท์สิเดี๋ยวมันจานั้นลงไป ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องหัว อันนี้มันสนุกว่ะเออโอ้จะชนเสาไฟฟ้าแล้วนั่น อืมชน จะชนป้ายแล้วนั่นแหละโอ๊ยโถ่ แล้วคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าไปกับพี่ไหม เอิมพี่คนนั้นน่าจะไม่ไปอ่ะ เขาบอกว่าที่นี่จัน ไหนลองไปซะ ไม่ดูหน่อยเลย อืม <laughs> เออ ตาย โหทำไมสวยจังเนี่ย โอ้ต้องไปทำงานอยู่ที่นี่เนี่ยเลี้ยว <laughs> แน่ได้ยินใช่ไหมอะไรคะหัวหน้าจะละสู้เลย คุณลูกค้าบอกว่าเธอทำงานไม่ดีเหรอ อืมแล้วไงคะให้ติดโทรศัพท์แค่นี้เอง <laughs> ตลกจัดเลย โห ฉันเป็นหัวหน้าใหญ่ของเธอเลยนั่น สวัสดีเพื่อนร่วมงาน เออเก็บโทรศัพท์ก่อนดี ก็ได้อันนี้เป็นงานสำคัญนะ แก เล่นคอมพิวเตอร์เหรอ ฉันเล่นเกมคอมพิวเตอร์อยู่นี่ ฉันเล่นอยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่เนี่ยอย่ามากวน โอ้ยทำไมมันสนุกจังเลย ว่าสนุกเลยเนี่ย หัวหน้าอะไรครับเขาดูอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเปียเปียเปีย ไหนเดี๋ยวหัวหน้าขึ้นไปดูเดี๋ยวนี้เลย เขาก็ไม่ได้ดูนี่นะเอิมหัวหน้าคะมีอะไรหรอคะ สมมติโอเคไม่เป็นไร เฮ้ย เด เด โอ้ยยังมีด้าแลบลิ้นใส่เอส สนุกเมื่อถึงเวลาเลิกงานเย่เลิกงานละ อืม เอ้ยเธอทำแบบนี้ทำไมน้องไงแบะ อืมแต่ห้ามทำแบบนี้กับคนอื่นเด็ดขาดนะคนไม่งั้นอ่ะ เขาอ่ะอาจจะ อาจจะบอกว่าเด็กคนนี้ไม่ดีเลย โอเค Are you okay? And why? เคนชนะ เคนชนะเดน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  ไปไปกัน คือเราจะใช้เป็นแบบสีนี้เลยนะคะคน เฮ้ย ดูเขาแต่งหน้าดีกว่าคือเราจะใช้เป็นแบบสีนี้เลยนะคือเขาแบบว่าปิดปรับได้ง่ายมาก โหจริงเหรอ นี่โอ้เสียงแป้งนี่มันตามจริง อืม อืม ไม่เคยเร็วสักวันเลย เฮ้ยคลิปนี้มันมันเฟรียวอ่ะเมื่อถึงวันที่สอนอืม เขาดูแต่งหน้าดีกว่า อืม <laughs> ทำไมเขาแต่งหน้านี้มันสวยจริงๆ อ้าฮ่าฮ่า เขาแต่งหน้านี้มันสวยจริงๆ นี่นะคะเราจะใช้เป็นแมปสีนี้เลย แมปสีนี้นะคะ ปรับผิวผิวหน้าให้สว่างได้ค่ะ ได้เงินเดือนมาทุกทีเบื่อทุกทีเลยอยากเล่นโทรศัพท์มีมือถือเครื่องใหม่ โหได้เงินเดือนแล้วก็เอาไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่อันนี้เครื่องใหม่ล่าสุด อืม อืมแก่แล้วนะ มันสนุกเตอ เอ้ยอะไรเนี่ยชนอะไรแล้วเนี่ยเอ้ย ชนอะไรแล้วเนี่ยเอ้ยชนอะไรแล้วเนี่ย อืมชนอะไรแล้วเนี่ยเออ ชนอะไรอีกแล้วเนี่ยเออ โอ้รถนี้เกือบเป็นแสนเลยนะกว่าฉันจะทำโอ้โห เอ้ยอันนี้ดิ ฮ่าฮ่าฮ่าเอ้ยเจ็บ โอ้รถเป็นแสนแสนกว่า ทำไงดีเนี่ย แกนั่นหยุดได้แล้วไม่ฉันไม่เล่นคอมในพิวเตอร์ อ่าแต่คอมมีเกมนะเออเจ๋ง สิบนะ ฉันโหลดเกมมาแล้วนะโอ้เจ้าโอ้ย โหลดได้ไงอ่ะอือแบบนี้ก็ไม่ชนะสิ ฮ่าเลิกงานแล้วได้เงินหนึ่งพันบาทฉันทำงานดี ไม่เท่ากับเธอ ฉันผิดอะไรอ่ะ อืม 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 โอ้ยลายนี้ทำไมมันยากแบบนี้เนี่ยเออให้ทำลายหล่น หนึ่งพันล้านบาทเองเนี่ยโอ้โหโคตรยากเลย โอ้โห หัวหน้าเนี่ย หัวหน้าคะ อืม อะไร เราจะจบคลิปแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้คะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดคลิปช่อง Namcha Ai Channel ค่ะสำหรับเราบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าบาย หายไปไหนแล้ว